ผ่านไปแล้วนะครับกับการแข่งขันทางตรง สองร้อยหนึ่ง เมตร ในรายการ IRC.D.I.D Ride for Life สองพันยี่สิบห้า สนามที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมานะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ จัดที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีทั้งบรรดาเหล่า เอฟ ซี ขาหมอบทางตรงนะครับ ขาประจำเนี่ยมาร่วมรายการอย่างคับคั่ง แน่นอนครับว่าครั้งนี้ก็ยังมีการแจกของรางวัลแบบจุกๆกันไปเลย โดยครั้งนี้นะครับก็มีทั้งหมวกกันน็อก ไอ อาร์ ซี ฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปี มาแจกให้กับเหล่า เอฟ ซี สายบิดทางตรงอีกด้วย
อ่า
ส่วนทางด้านโซ่รถจักรยานยนต์ ดี ไอ ดี นอกจากจะเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้ว ก็ยังมีของรางวัลมาแจกด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ชนะอันดับหนึ่งในทุกรุ่นจะได้รับโซ่รถจักรยานยนต์ ดี ไอ ดี สี่หนึ่งห้า ดี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมสำหรับรถแข่งโดยเฉพาะรับรางวัลกลับไปบ้านเช่นเดียวกัน รวมไปถึงของรางวัลที่แรนดอมมาจากทางผู้จัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็คืนค่าสมัครนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมอีกมากมายในงาน บอกเลยว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันรถแต่งมาแรงๆทั้งนั้น เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสนามที่ห้านี้
ที่สองกิจนะจอหอ
น่าเสียดายครับตายแล้วใช้เงินไม่หมด
เราบอกด้วยตรงนั้นนะครับไม่เกี่ยวถอยเลยครับผม
รุ่นที่สามครับทีมเวฟห้าสามกล่องเดิมดั้งเดิมนะครับนำรถไปเติมน้ำมันกลางณเวลานี้เลยครับ
โอเคเอายกเสร็จแล้วถอยเลยครับยกเสร็จแล้วถอยเลย
หมายน้ำมันที่มันหมดจากถังแล้วนำรถไปเติมน้ำมันกลางนะครับรุ่นที่สามครับ
ครับ ครับ รับรางวัล วันอู่ช่างเชียร์ อันดับที่สองกิจนะจอหอ อันดับที่สามราพีพัฒน์ใจเที่ยงเอาตรวจสภาพเลยพี่แกบ
และทีมงาน Cycle Road ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะกับการแข่งขันรายการ IRC.D.I.D Ride for Life สองพันยี่สิบห้า สนามที่ ห้า ครั้งนี้ด้วยครับ
ไทยของคนไทยคนไทย
สำหรับสนามต่อไปเป็นสนามที่ หก นะครับจะไปแข่งกันที่
สังเกตไหมครับคนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
สนามบินค่ายนวมินทราชินีนะครับมทบ
เกิดอุบัติเหตุ
สิบสี่ นะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ
ตายไม่เท่าไหร่นะ
ในวันที่ ห้า หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วเจอกันครับ ใครจะเป็นแชมป์ในสนามต่อไป มาลุ้นไปพร้อมๆกัน
มีพิเศษเพิ่มให้
เอา
หนึ่งพันที่สองห้าร้อยที่สาม
แจกโซ่อีก
โซ่อีกแล้วเนี่ย
ขึ้นขึ้นโพเดียมอีกอันดับ
แถมโซ่ดีดีอีกเอาไปอีกหนึ่งอัน
โอ้
เป็นสามเส้น
สอง แล้ว
ครับสอง
นะ ใครที่ขึ้นโพเดียมเป็นอันดับที่หนึ่ง
ครับ
ได้โซ่ดีอาร์ใช้โซ่ ดี ไอ ดี กันไป